กราบสวัสดีทุกคนครับผมขอต้อนรับสู่ CB เกมอะไรก็สนุกนะครับ วันนี้ในเกม LINE rangers เองนะครับผมวันนี้เราจะมาปั้นตัวของ brown อัศวินเหล็กนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาปั้นตัวโปรดของผมอีกหนึ่งตัวกันนะครับ หลังจากที่ผ่าน 9.5 ปีมานะครับ ตัวนี้ก็ถูกนำลงตู้นะครับ ผมก็เลยทำการตามล่าแล้วก็สุ่มมันมาได้นะครับ แล้วก็กะว่าจะปั้นเป็นตัวแรกของทีม แต่ว่าตัวของ brown ยมทูตมาก่อนนะครับ ผู้ส่งสารยมโลกนะครับมาก่อน ผมก็เลยทำการปั้นตัวของมันก่อนนะครับ เพราะว่ามันครบเครื่องกว่านะ คือมี summon ครับ มี damage มีความถึกนะครับ ก็คือครบกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มี stun นะครับ แล้วก็มีการผลักให้ไปอยู่แนวหลังนะครับ ซึ่งมันก็ดีนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ครบเครื่องเท่าไหร่ ผมก็เลยทำการปั้นตัวของยมทูตมาก่อนนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับผมมีกบครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เลยจะทำการปั้นตัวของมันนะครับ ให้ขึ้นเป็นร่างไฮเปอร์ max นะครับ นี่ฮะกบครบเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่หาตัวมาอัดเพิ่มนะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมมีกบเขียวเพิ่มหรือเปล่ากบเขียว9ดาวนะครับมี4ตัวครับ ยัดไปเลยเนาะกบเขียว9ดาวนี่หาได้ตาม stage event ต่างๆนะครับ ที่มันให้เล่นนะครับ อย่างเช่นแบบเก็บจากด่านไม่ได้เนาะเก็บจากไอกิจกรรมพูดผิดนะครับ เก็บจากกิจกรรม เก็บจากอะไรอนุนี่เพิ่มนะครับ มันก็ได้มานะ อันนี้คือเป็นส่วนที่ผมไปฟาร์มเล่นๆมานะครับ ฟาร์มนิดหน่อยนะครับ ไม่ฟาร์มเยอะเนาะเพราะว่าผมจะถนอมขนนกเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะเดือนหน้าอาจจะมี stage วิ่งมานะครับ ผมอาจจะได้เล่นเนาะครั้งนี้มาแล้วนะครับ ต่อมาครับเราจะไปดูกันว่าจะมีตัวอะไรที่เป็นแบบธรรมดาบ้าง ผมว่าผมต้องใช้คิซากิอัพแน่ๆนะครับ เพราะว่าผมไม่มีตัวอัพแล้วนะครับเอามีนี่ครับกบเขียวนะครับ กบเขียว8ดาวธรรมดานะครับ อัพได้อยู่นะครับ ตอนนี้คิซากิผมมีอยู่ทั้งหมด 16 ตัวแล้วนะครับ ขาดอยู่อีกไม่เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูคิซากิเวล P100 P100 ไฮเปอร์ max แล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ มีแค่2ตัวเนาะ เดี๋ยวเราเอาตัว 8 ไม่ 8 ดาวดิ 6 ดาวนะครับ ใส่ลงไปในทีมด้วยนะ มูลนักท่องไปหาไว้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วเราใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่เดี๋ยวมันจะได้ครบนะครับ โอเคหนึ่งตัวครับ โอเค max เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ฮะ เลือดนี่เยอะมากนะครับ ตัวอัศวินนะครับ คือผมไม่ปั้นขึ้นร่าง 9 ดาว max ก็เพราะว่าตัวของมันใช้แร่เยอะนะครับ 2,200 นะครับ เกือบเท่ากับมายากลเลยนะครับ ถึงมายากลจะเยอะกว่าก็ตามทีเนาะ ถ้าหากว่ามี ฟาโร ไอบาวอาดูบิสมานะครับ บาวฟาโรอ่ะ ผมว่าจะสุ่มเอานะครับ เพราะว่าตัวของเรานะครับมียมทูตแล้วนะครับ มันน่าจะกินพื้นที่ได้ดีกว่านี้นะครับ ถ้าหากว่าเราเอาฟาโรมานะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่น PVP ให้ดูครับ ผมตกจากลีกเพชร3มาแล้วนะครับ ก็คือแพ้รัวๆนะครับ ไปเดี๋ยวลองหาทีมเล่นดูนะครับ ทีมที่เราจะหากันในวันนี้นะครับ จะเป็นทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนะครับ ไม่อะผมยังไม่อยากสอยตัวบินตอนนี้นะครับ คือช่วงนี้นะครับ ตัวบินระบาดใน PVP ลีกล่างๆเยอะมากนะครับ เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้โชคดีนะครับ บางคนเนี่ยเขาสุ่มได้ตัวที่ไม่ได้ต้องการนะครับ แต่ว่าเอามายืนแท้งได้นะครับ ก็เลยจะปั้นตัวบินเข้ามาเสริมทีมนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะสู้กับทีมนี้นะครับ เพราะว่าบาวเขาไม่มีโดนแน่นอนนะครับ น่าจะสู้สูสีอยู่นะครับ ไปครับ เปิดต้นเกมไปเลย อันนี้ผมจะจดจ่อกับการกดเรียกตัวละครนะครับ บ่อยนะครับ ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ได้ดูภาพตอนต่อสู้นะครับ ว่าบาวอัศวินเนี่ยมัน สู้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือไม่ได้ให้ทุกคนดูนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่ ก็คือ ผมปรับเป็น ต่ำสุดนะครับ ไออะไรนะ คุณภาพอะครับ ที่จริงปกติเนี่ย ถ้าหากว่าปรับเป็นสูงนะครับ มันจะเห็น การใช้ skill ได้ดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าปรับเป็น ต่ำสุดนะครับ มันจะเห็นแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือมันซ้อนกันเยอะๆนะครับ แต่ว่าเห็นแค่ตัวเดียว ซึ่งมันจะเห็น skill ได้ง่ายกว่านะครับ โอเคฮะ มันโกงอยู่นะผมว่ามันโกงอยู่นะครับ เพราะว่าไมกี้ก็กระโดดดึงศัตรูไปแนวหลังนะครับ ตัวมันก็ผลักเพิ่มนะครับ ทำให้ศัตรูเนี่ย stun นะครับ เอมิเลียก็คืออ้าปากค้างอยู่เงี้ยฮะ แต่ว่าก็งัดกับเขานานอยู่นะครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็ค่อนข้างถึกนะ มีเอเลนนะครับ มีตัวอื่นๆเพิ่มนะครับ นี่ครับ ถ้ามีอดูบิสมันจะเป็นประมาณนี้ฮะ ก็คือยืนอยู่หน้าบ้านนะครับ ทั้ง วิญญาณทั้งโลงศพฟาโรห์นะครับ มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆครับผม โถทีมนี้ ไม่น่าไหวปะ ไม่น่าไหวนะทุกคน เดี๋ยวขอดูเลมเขาหน่อย เล็มนี่ไม่น่าไหวนะครับ อ่ะผ่านไปก่อนครับทีมนี้โอเค นะครับ ทีมไม่ได้ครบชุดนะครับสู้ไหวอยู่แน่นอนนะครับ ไปครับ ทีมที่เอาตัวลงมาไม่ครบนะครับผม จะตีนะครับเพราะว่ามันได้เลเวลเท่าๆกับคนที่เราตีที่แบบทีมเต็มเลยนะครับ มันคุ้มอะเอาง่ายๆนะครับมันคุ้มที่จะลงทุนในการตีนะครับ ถึงบางครั้งผมอาจจะแพ้ไปซะส่วนใหญ่ก็ตามนะเพราะว่าเกียร์เขาแน่นกว่า นี่ฮะ ผมไม่รู้นะว่าผมจะชนะเขาหรือเปล่านะครับเพราะว่าเกียร์ก็ของเราก็คือกลางๆเนาะเกียร์คริสต์มาสปนกับเกียร์ฟรีนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับ อ๋อแล้วก็ครั้งนี้นะครับผมจะกัก ทางด้านรูบี้เอาไว้นะครับไม่สุ่มแล้วนะครับถ้ารอบหน้ามี เกียร์ดีๆนะครับผมก็จะไม่สุ่มแล้วนะครับผมจะไปที่คริสต์มาสอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่ามันมีกระดิ่งลดแร่นะครับแล้วก็มีธนูโดนแน่นอนนะครับซึ่งผมเนี่ยอยากได้ธนูโดนแน่นอนมากๆนะครับเอามาใส่ให้ยมทูตนะครับตัวมันจะโหดมากๆแล้วก็ อะไรอะกำไรคริสต์มาสนะครับที่ผมอยากได้นะ ไม่อะทีมนี้ผมเบื่อตัวบินนะครับตัวบินนี่น่ารำคาญมาก ทีมนี้เหรอ ครับมาลองดูกันครับทีมนี้ ถึงไหนล่ะ มันมีเกียร์โดนแน่นอนมันจะสามารถทำให้ทีมผมพัฒนาได้ดีกว่านี้นะครับ ส่วนตัวละครนะครับถ้าหากว่ามันเป็นตัวที่ไม่ได้เรื่องนะครับ หรือว่าผมมองว่ามันเอามาใช้งานไม่ได้จริงๆนะครับหรือว่าไม่มีคอมโบอะไรมากนะครับผมก็จะไม่สุ่มนะครับ ตัวของไมกี้นี่ผมมองว่าเอามันมาใช้งานได้นะครับผมก็เลยสุ่มมาใช้เนาะแต่ส่วนตัวนะครับผมมองว่า ไม่ควรทำตามผมนะเพราะว่ามันมีอีกหลายๆตัวนะครับที่มันเอามาคอมโบได้นะครับ เราควรจะปั้นตัวที่เอามาคอมโบกับทีมได้นะครับคือผมเจอมาแล้วนะครับแบบตัวเพิ่มแร่ 1,000 บวกกับตัวหักแร่ของเรานะครับอย่างเช่นแบบ อะไรนะยมทูตนะครับอัศวินนะครับเจม่วงอะไรแบบนี้นะครับตัวหักแร่นะครับบาวล็อกก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ คือตัวของมันนะครับจะหักแร่ไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับทำให้เราเนี่ยหมดแร่ในการเรียกตัวนะครับ แล้วก็เพิ่มแร่ให้ทีมเรา 1,000 หน่วยนะครับซึ่งมันน่ารำคาญมาก ถ้าเราฆ่าเขาไม่ตายในตอนแรกนะครับ คอมโบทำงานปุ๊บก็คือเราซวยเองนะครับ มันน่ากลัวกว่าหยุด5วินาทีอีกนะเอาสำหรับผมเนี่ย คือ5วินาทีเนี่ยมันหมดไปได้ใช่ไหมนับ1ถึง5มันก็หมดไปแล้วนะครับ แต่ไอ้คอมโบเพิ่มแร่ 1,000 เนี่ยมันจะอยู่ตลอดนะครับจนกว่าเราจะกดเรียกตัวตัวนั้นออกมานะครับ แล้วมันถึงจะหายไปนะครับไม่ก็ฆ่าตัวละครที่ มันเป็น skill ติดให้เราอะครับออกไปมันถึงจะหายไปนะครับ ทีมนี้เราก็ชนะไปอย่างยากลำบากนะครับแต่ก็ชนะนะครับ ไม่ฮะ ผมอยากเห็น Ranger รอบนี้แล้วนะครับไอ้รอบเดือนหน้านี้นะครับเพราะว่าผมอยากจะ เห็นว่ามันสามารถเอา combo อะไรกับทีมได้โอ้ทีมนี้ฮะไปครับ คืออยากได้ตัวเพิ่มแร่ 1,000 ไม่ก็หยุด 5 วินาทีเพิ่มอีกนะครับเอามา combo ในทีมมันก็ดีแล้วนะครับ ไมกี้เนี่ยก็คือตัวมันเอามาป้องกันอย่างเดียวนะครับก็คือเอามาแทงอ่ะเอามากวนฝั่งศัตรูแนวหลังนะครับซึ่งมันดีแล้วนะครับ ยังไงอ่ะแบบ เราไม่มีเอเลนนะครับเรามีแต่ไมกี้ซึ่งเอเลนดีกว่าอยู่แล้วนะ แต่ว่าไมกี้เนี่ยตัวของมันมี ดื้อด้าน5วินาทีนะครับก็เลยทำให้ตัวของมันเนี่ยไม่ตายง่ายๆนะครับต่อให้โดนเลมผลักนะครับตัวมันก็ไม่ตายนะครับ ก็เลยเอาไว้ขวางเลมเลยนะครับ แต่ทุกคนก็เห็นครับตามเมื่อกี้นี่ก็เกือบแพ้เลมเหมือนกันนะเพราะว่าตัวมันผลักแม่นแม่นไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ทั้งที่ตัวของมันเนี่ยโดน nerf ไปแล้วหลายครั้งนะครับแต่ก็ยัง ผลักแม่นอยู่เหมือนเดิมนะผลักแม่นกว่าฟิตอีกนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับแถมมี combo อยู่5วิด้วยนะครับฟิตเนี่ย แต่ไม่มีคนใช้ฟิตเลยนะครับ ใช้แต่ อะไรนะเลมนะครับ ซึ่งผมก็มองว่ามันทำให้เกมเนี่ย ยังไงอะไม่สมดุลเท่าไหร่นะครับคือตัวเก่ายังเก่งกว่าตัวใหม่อยู่เลยนะบางที แต่พออยู่ในเดือนของมันนะครับทำให้เราเนี่ย สามารถใช้ได้อยู่แต่พออยู่นอกเดือนปุ๊บเรายังไม่รู้นะครับว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะ คือผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่สังเกตมาแต่แรกแล้วนะครับว่า ตัว Ranger บางตัวนะครับที่หมดเดือนไปแล้วนะครับคือมันใช้งานไม่ได้เลยนะครับอย่างเช่น มหาศึกคนชนเทพครับ แจ็คเดอะริปเปอร์นี่คืออีกหนึ่งตัวนะครับที่ ผมมองเลยว่ามันเนี่ย เป็นตัวที่ใช้งานได้มากตอนอยู่ในเดือนของมันนะครับก็คือ damage นี่แรง เวอร์เลยนะครับแรงแล้วก็สามารถเนี่ยติดพิษได้ด้วยนะครับ แต่พอมาข้ามเดือนมาปุ๊บนะครับตัวของมันเนี่ยก็ drop ลงไปเยอะมากนะครับก็คือเอามาเล่นไม่ได้เลยนะครับคือ โดนพิษใช่ป่ะเขาก็ล้างนะครับ ล้างไปออกไปเรื่อยๆนะครับคือตัว buff อมตะใช่ป่ะมันก็ไม่ค่อยติดอยู่แล้วนะครับพิษบางตัวที่ยืนแนวหลังมันก็ไม่ถึงนะครับ skill ก็ช้า buff ก็ช้านะครับมันก็เลย ทำให้ตัวของ แจ็คเดอะริปเปอร์นี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ มาครับทีมนี้ เราจะสู้ด้วยตัวการบินนะครับเป็นตาสุดท้ายทิ้งท้ายนะครับผม เดี๋ยวถ้ารอบหน้าเป็นตัวอะไรที่ดีๆนะครับแสงมืดตัวดีๆนะครับเราก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นตัวที่เอามาใช้งานไม่ค่อยได้นะครับ ผมก็จะขอ ผ่านๆหรือข้ามๆไปก่อนนะครับช่วงนี้ แต่ถ้าหากว่าสุ่มได้นะครับก็จะรีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ คือยังไงอ่ะ เราจะสุ่มไม่จริงจังนะครับถ้าหากว่าเป็นตัวไม่ดีนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นตัวดีเราจะสุ่มแบบจริงจังแล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ แต่ถ้าฟุกได้ตัวที่เหมือนไมกี้ครับ5ใบได้เงี้ยเราก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ คือตัวของไมกี้ผมมองว่าถ้าหากว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะมันก็ 50-50 นะครับได้มาก็ไม่มีคอมโบนะครับ แต่ถ้าได้มาก็สามารถไปป่วนศัตรูแนวหลังได้นะครับก็ไม่ได้ จริงจังอะไรกับมันมากขนาดนั้นนะครับ ถึงจะหมดตั๋วไปกับมัน100กว่านะครับซึ่ง ผมก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาอะไรนะเพราะเราก็สามารถหาใหม่ได้นะครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับผมลำบากมากในการจะนะ ตัวของเลมนะครับ สู้ยากมากนะครับทำให้ผมเนี่ยรู้สึกแบบ เฮ้ยตัวเก่ายังเก่งกว่าตัวใหม่อีกเลยหาตัวที่มันดีๆกว่านี้มาไม่ได้หรือไง GM เอ้ย ตัวเกมมันควรจะมีตัวใหม่ๆที่เจ๋งๆเก่งๆมาให้คนอื่นได้สุ่มบ้างกะจะไม่ให้พวกมือใหม่ได้เกิดมั่งกันเลยเลย พูดอย่างเงี้ยในใจนะ แต่บางครั้งก็โอเคครับก็เข้าใจ GM แหละว่า คือ ไอ้เนี้ยซื้อมาแพงนะครับลิขสิทธิ์เนี่ยซื้อมาแพงนะครับก็เลยต้องทำให้คุ้มนะครับต้องทำให้โหดไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับตัวของ brown อัศวินเหล็กนะครับ ก็มาเสริมทีมนะครับได้ดีมากๆนะครับทั้งคอมโบนะครับ ทั้งความสามารถของมันนะครับ ครบเครื่องนะครับผมเข้ากับทีมได้ดีมากๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับไปแล้วบ๊ายบายนะครับ จบเลยแล้วไป